สวัสดีครับมื้อนี้เฮามาเจอ Mighty X ครับ รุ่นนี้เพิ่นขายอยู่85,000ครับ มาเบิ่งสภาพเลยครับ เพิ่นขายตามสภาพก่อน
เอาคันมือเลี้ยงคันอยู่ก็เป็นของข่อย
ตอนนี้ก็
อยู่ดอกมันกับผมมึงลงขายมาเช้าดีเด้
มีคนมาสนใจอยู่ครับ แต่ว่า
แต่อันนี้เจ้าก็ส่งเขาไปในไอ้นั่นที่ตามหารถมันบอกเมื่อคืนเนี่ย
สิมานำเสนอให้เบิ่งครับ
เห็นเมื่อคืนนี่บ่เนี่ย
มาเบิ่งข้างหน้าก่อนเด้อครับข้างหน้านี่
ว่า แล้วที่ผมลงมาเช้าแล้วผมนอนลงที่ปีนะ
สภาพเดิมๆเด้อครับ สภาพเดิมๆครับเดิมครับ
เพราะว่าผมเพิ่งส่งมาเช้านี่ครับของผมจะมีผมส่งไปเมื่อคืนนี่
ก็ส่งเช้าเนี่ย
ติดนี่ตึมเลยนี่ครับ เพิ่นพร้อมใช้งานแล้วครับนี่เพิ่น
เช้า
รถเพิ่นเอามาแต่เพิ่นโคกศรีสุพรรณครับ
พอรถเรือมาผมไม่ได้ลงมาเช้าอีกเห็นในเพจยังที่ผมลงตัวนี้ยังไม่เห็น
เห็นในเพจ
ก็ตามสภาพเด้อครับพี่น้องตามสภาพ
ชั่วโมงไปลง 4 ชั่วโมงไม่หมดละ แต่คนกระทักมา3-4 คนเลยเหรอวะแต่ผมก็คือว่าน้องยังไม่ได้รับปากให้นะ มีแต่คนถามนี่เจ้ามาหัวแล้ว
สำหรับเพจนี้นี่ เพิ่นขายออกมาขายเร็วครับ เพจเสียบอยครับเสียบอยพันล้านครับ
เรียบร้อย เลขถืออยู่บ่ล่ะ
โอ้ผมสื่อแล้วผมสื่อถึงแล้วครับผม
มา ตู้คักอยู่เด้เนาะ
เนี่ยครับดูชอบมา
พาเบิ่งสภาพจัดๆ
ตู้มันนั่นข่อยเห็น พุทธบาทของเจ้ามันมีรถ
สนใจทักมาได้เด้อครับ สนใจทักมาได้
ตู้กับ
เหมาะสำหรั
เจี๊ยบาที่เจี๊ยบา
บขี่เขาให้เขาหน้าครับผม
ขายเมื่อไหร่
เกี่ยวมา
สิพาเบิ่งรอบรถเด้อครับ
เหลือนี่แหละตอนนี้อันนี้เขากับทูมังยาทูกับมาแปดมืดบนนั่นแหละกูติดตามเมื่อกี้เนี่ย
บ่
ที่ว่ามาจับเงินไว้นะ
อันนี้นะ
เนี่ยเขามาประชื่อนั่น
พาเบิ่งรอบรถครับผม
อืม
สภาพทั้งหน้า
ตัวนี้
มาขับบึ้งมา
6 6 6 6 7บ่ ข่อยเห็นลง67กับ69
ตัวเก่าครับตัวนี้
แม่นบ่
นี่ครับ
แม่นแต่แอร์บุเย็นตัวนี้บอกกันตรงๆ
บ่
พอเขาก็รับได้แล้วเพราะว่าถ้าแอร์เย็นมันยังพอเหมือนเขา9 9 ถึง 10เป็นบ่หรือ12 13เนี่ย ถ้าใจมันมีที่ขาย13 14นี่สบายตัวนี้เนี่ย
คือว่าตัวนั้นสีนึงอันนี้ มันติดอยู่เนาะ ภาพมันติดอยู่
โอเคอยู่ครับ
มาเบิ่งสภาพทะเบียนต่อเรียบร้อยครับ เล่มมีพร้อมครับพี่น้อง
แล้วก็ให้ยาคู่
นี่ครับ
ผสมมันกันครับให้ยาคู่ใส่มา
รถพร้อมใช้งานเลยครับ
ผมเรียนมาเหยียบว่านนี่ให้ ผมขึ้น ทางไอ้ผู้พานมาแบบบ่ได้ตกวัดเกียร์
อันนี้สนนราคาอยู่ที่ 80,000 ครับพี่น้อง
แต่เก่าวีโก้จะมีตกเกียร์มันบ่ล่ะ
บอกกันตรงๆเลย 80,000 ต่อรองได้ครับ
ผมยังตกเกียร์ซี่ได้ไอ้วีโก้ฮะแต่คันนี้บ่ตกวัดเกียร์
นี่เพิ่นใส่ล้อแม็กเรียบร้อยครับ
เอาครับ ครับผม
เดี๋ยวมื้อแลงข่อยมา
เดี๋ยวผมจะถ่ายเด้อ
เป็นให้รักครับนี่ปีเท่าไรเจ้าของเสีย
9996ครับ
ปี96ครับ96พาเบิ่งสภาพเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวเขาเบิ่งรอบคันก่อน
แย่หนาว
แอร์เย็นครับ สีก็ตามสภาพนี่แหละครับเนี่ยก็ธรรมดาครับ
บางๆเลย
มีจังไรตำนี้จังไรก็บอกเห็นกันเห็นครับพี่น้อง การรถก็มีการทำสีมาครับโปมา บ่ได้ตัวขายครับนี่มีสภาพใดก็ขายตามสภาพนึงครับ เป็น mighty x ครับตัวนี้ ก็มีรอยบุบรอยชนธรรมดาครับ รถราคานี่เนาะพี่น้องเนาะ80,000เนาะถือกว่ามอไซค์ครับ ขี่เขาให้เขาดงเขาป้ายาง ผู้ใดต้องการรถไปใส่ตามสภาพ ใส่งานครับ ต้องการแบบนี้รุ่นนี้ เขาป้ายางนะครับผมพี่น้องเขาป้ายางขึ้นเขา สบายครับตัวนี้ ถ้าเบิ่งช่วงล่างครับถ้าเบิ่งช่วงล่างนะบัดนี้ครับน้อง ครับเบิ่งช่วงล่างครับพี่น้อง หูแหนบหูเหนือบก็ยังเดิมๆอยู่ครับ แต่ว่ายางหูแหนบก็ สึกแล้วครับแตกแล้ว ขายตามสภาพครับตามสภาพ ยางหูโชคหลัง แตกแล้วครับ เฮาบอกกันตรงๆเลยครับ ไปเปลี่ยนโชคใหม่ก็ได้ครับคู่หนึ่ง700 บาทครับผมโชคหลัง โชคหลังถูกๆครับของคายาบ้า ถือครับ พาไปเบิ่งแซดซี่ด้วยครับเบิ่งแซดซี่ แซดซี่นี่ โอ้ยังเป๊ะเลยครับพี่น้องเห็นไหมครับ แซดซี่ยังเป๊ะครับ แชทซียังเป๊ะนะครับแชทซียังเป๊ะครับพี่น้องครับ ยางเพลาขับก็ สึกนิดหน่อยครับสึกนิดหน่อย เดี๋ยวพาไปเบิ้งของเครื่องครับพี่น้องเบิ้งของเครื่องนะครับ ดูห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเปิดก่อน เบิ้งของเครื่องข้างล่างก็ได้ครับของเครื่องข้างล่าง ล้างเครื่องมาแล้วเรียบร้อยครับโอ้เพิ่นเปลี่ยนช่วงล่างมาแล้วครับ สบายครับพี่น้องช่วงล่างนี่เปลี่ยนมาแล้วครับ ช่วงล่างเปลี่ยนมาแล้วครับลูกหมากตัวบน ลูกหมาก คันชักนะครับ เปลี่ยนมาแล้วพี่น้องเปลี่ยนมาแล้วครับ ช่วงล่างนะครับลูกหมาก คันชัก กับลูกหมากตัวบนครับ แต่ลูกหมากฟังนี่แตกครับ ลูกหมากฟังขวาครับฟังขวา มือเฮา แตกครับผม แต่ฟังซ้ายเปลี่ยนมาใหม่แล้วครับ ลูกหมากตัวบนครับ เจ้าครับพี่น้องตามสภาพครับตามสภาพ สนนราคานี่ครับผู้ใดต้องการเด้อครับพี่น้องสนใจครับผม เดี๋ยวครับ เปิด นี่ดูเครื่องครับเครื่อง สำหรับข้อโตโยต้าไม่ตีลู่ดีครับผม สภาพเครื่องนะครับ ตัวนี้ประหยัดน้ำมันแรงครับผม ขี่เขาให้เขาหน้าสบายเอาไปเฮ็ดโฟวินก็ได้ครับ ยางท่อนี้ก็ขาดหน่อยครับ เห็นไหมครับ ขายตามสภาพพี่น้องตามสภาพเลยครับราคานี่ ราคามิตรภาพกับมีน้ำมันเยิ้มแน่นิดหน่อยครับ ตามธรรมดาน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแล้วเรียบร้อยครับ เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยครับ แบตเตอรี่ใหม่ครับ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสนใจ สำหรับผู้ใดที่ซื้อไปใช้งานติดต่อได้เด้อครับ คอมเมนต์มาข้างใต้ได้เด้อพี่น้องครับผม ราคาอยู่ที่ 80,000 ต่อรองได้ครับ ซื้อขึ้นภูขึ้นเขาพี่น้องครับผม หรือเข้าไปตามที่เพจเสี่ยบอยพันล้าน สำหรับเพจนี้เอามาบ่โดนครับมาหลักปล่อยเลยครับ รับประกัน เรื่องรถ บ่มีคำว่าปลอมเล่มคัดเล่มสามารถโอนได้ครับ เล่มบ่มีปลอมครับสามารถเอาไปตรวจสอบกับขนส่งได้เลยครับ รถเฮาขายบ่หลายครับเอามาแค่ละคันสองคันแล้วก็ปล่อยครับ นี่ครับอีกคันหนึ่งรถตู้ครับเป็นรถตู้ อันนี้เอาไปรับส่งนักเรียนได้ครับสำหรับ อยู่บ้านนอกคอกหน้าครับผม สำหรับอยู่บ้านนอกเข้า สามารถเอาไปเฮ็ดรับส่งนักเรียนได้ครับคันนี้ สภาพตามสภาพนะครับ อันนี้ทะเบียนยังบ่ทันได้ต่อครับทะเบียน ปี65อยู่ครับ มาสภาพใดขายสภาพนั้นครับ สำหรับรถตู้นี่บ่ทันได้พาเบิ่งรายละเอียดเด้ครับ เอาไปเบิ่งคลิปหน้าครับ ราคาพอฟังครับ ราคาพอฟัง อันนี้เปิดอยู่ที่90,000ครับพี่น้อง 90,000 บาทเด้อพี่น้อง ขายตามสภาพครับผมก็มียุบแน่นิดหน่อย สภาพแอร์บอกตรงๆเลยครับแอร์ต้องเอาไปทำอีกนิดหน่อยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้เด้อครับ สวัสดีครับ